ช่วงนี้ยิมโนได้แดดดีนะคะ ก็จะขยันออกดอกกันหลายต้นเลย แล้วก็ต้นด่างๆเนี่ยปกติไว้ในโรงเรือนนะ ประคบประงมอย่างดี ไม่เคยออกดอกเลยค่ะ ตอนนี้เอาออกมาอยู่นอกโรงเรือนนะคะ แต่ไม่ถึงกับกลางแจ้งนะ แต่ว่า โดนลมโดนฝนมากขึ้นแบบนี้ แต่ว่ามีหลังคาอยู่ ปรากฏว่าคงได้ไอแดดได้อากาศอย่างนี้เยอะขึ้นนะคะ ออกดอกกันแทบทุกต้นเลย จากที่ไม่เคยมีดอกเนาะ ก็เลย เดี๋ยวจะมาสาธิตวิธีการผสมเกสรของยิมโนนะคะ คือยิมโนเนี่ย ดอกเขาจะ สวยมากแล้วก็เป็น กลีบซ้อนๆแบบนี้นะคะ กลีบซ้อนแล้วก็เกสรตัวเมียเนี่ยจะอยู่จมลึกลงไปข้างในค่ะ นะคะ ก็จะผสมยากค่ะว่าเขาจมอยู่ข้างในนะคะ ท่ามกลางดงเกสรตัวผู้ ดังนั้นยิมโนจึงต้องมีกรรมวิธีพิเศษนิดนึงค่ะ ก็คือเราจะต้อง ตัดนะคะ ตัดกระเปาะ เพื่อให้เราเข้าถึงเกสรตัวเมียที่ซ่อนอยู่ได้อย่างใกล้ชิดนะคะ มีดก็จะใช้มีดที่คมนะคะ ซึ่งเราก็ จะใช้มีดแกะสลัก นะคะ หรือใครถนัดอันอื่นก็ได้ แต่ว่าให้เป็นมีดที่คมหน่อย แล้วก็เราจะหั่น ไม่หั่นเขาเรียก ควั่นประมาณควั่นนะคะ คือจะ ปาดเบาๆเข้าไปแค่พอให้ขาด นะคะ ตรงนี้จะเป็นกระเปาะแนวโค้งนะคะ ประมาณนี้ช่วงนี้นะคะ จะเบาๆ เพราะว่าถ้าหนักมือตรงนี้ขั้วดอกจะหลุดนะ กดจึ๊กเข้าไปนิดหนึ่งค่ะ เป็นอาการเหมือนควั่น เบาๆ แล้วก็ระวังอันนี้ด้วยนะคะ นี้ผสมติดแล้วนะจ๊ะ <laughs> ถ้าแรงไปก็จะ ตัดขั้วหัวใจขาดนะคะ ก็จะขาดใจกันไป นี่จะเห็นไหม จะเห็นเกสรตัวเมียชัดขึ้นมาเลยค่ะว่าไม่มีใครบังแล้วนะคะ อันนี้เราก็จะเก็บไว้ผสมกับต้นอื่นที่จะบานต่อไป เราต้องการความด่างของต้นนี้ แต่ว่าทรงเนี้ยนะมันอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ จะเป็นทรงแบบดั้งเดิม แต่ทรงที่เราอยากจะได้อะคือจะเป็นทรง LB แบบนี้นะคะ ที่กำลังฮิต ก็กะว่าถ้าต้นนี้บานนะ ก็จะเอาเกสรของอันนี้ไปผสม นะคะ ส่วนของดอกนี้ เนื่องจากเราไม่อยากรอแล้ว เราจะมีเกสรตัวผู้ของต้นอื่นที่บานก่อนหน้านี้นะคะ ซึ่งเป็น LB Hybrid นะคะ LB ผสม ซึ่งจะเป็นหนามเดี่ยว แล้วก็พูบ้างค่อนข้างถี่เหมือน LB ต้นฉบับนะคะ เหมือน LB แท้ ก็เลยจะเอาตัวนั้นมาผสม ซึ่งจะเป็นดอกนี้นะครับ เราจะเอาเกสรตัวผู้ของดอก LB Hybrid ที่เราตัดไว้วันก่อนนะ อุ๊ย ตายร่วง จัดทิศทางหน่อย เดี๋ยวมือไปชนเศร้าที่สุดเลยงั้นน่ะนะคะ เราก็จะคีบ เราจะแหวกออกก่อนเลย นี่เพียบนะคะ นี่ ไม่ใช่จ้ะ นะคะ แล้วก็จะเห็นว่ามันจะเป็นละอองเกสรนะคะ เนี่ย เหล่านี้เนี่ย ละอองเกสรนะ แล้วก็จะเอา ฟอร์เซปนะคะ เอาเลือกฟอร์เซปที่ปากสนิทนะคะ แล้วก็คีบ เนื่องจากฟอร์เซปเราก็ผ่านร้อนผ่านหนาวหลายงาน นี่รูดออกมาแต่ตรงที่เป็นอับละอองเกสรตัวผู้นะคะ แล้วก็เราจะโบกเข้าไปสู่ยอดเกสรตัวเมียที่เห็นอ้าอยู่นี้นะคะ รูดนิดนึง รูดทีนึง ให้หลุดจากฟอร์เซป เหมือนจะหกไปที่อื่นด้วย เอาอีก ปุ๊บ แพงแพงแพง เขย่าเขย่าให้เกสรลงไปหน่อยนึง แล้วก็เอามือ เอานิ้วรูด คือประมาณว่า ให้อุดอยู่นี่เลยนะ อุดปากไว้เลย ต้องติดสักอันละน่ะ สักเรนูว่างั้น แบบนี้เลยนะคะ ได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เราจะเอาตั้งไว้ในมุมสงบเนาะ เพื่อให้นางได้พิจารณาตัวเองนะคะ ว่าสมควรจะติดไหมอย่าง <laughs> ให้อยู่อย่างสงบนะ อารมณ์เหมือนช่วงคุณแม่กำลังท้องอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ต้องสร้างสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสม ไม่ใช่ว่าให้นางอยู่แบบผจญ ลมผจญฝนเหมือนเดิมอันนั้นก็ไม่ใช่นะคะเดี๋ยวจะแท้งอย่าง นะคะก็จะวางไว้ในมุมสงบ นะคะเพราะว่าตรงนี้มันไม่ได้อยู่ในโรงเรือนนะคะมันค่อนข้างจะเผชิญอากาศนะคะ ก็ผสมเรียบร้อยแล้วสำหรับต้นนี้นะคะ เราก็มาลุ้นกันว่าจะติดไหม คือถ้าติด ก็คือ มันก็จะอ้วนขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะไม่แห้งหลุดนะคะ แต่ถ้าไม่ติดนะก็คือก็จะแห้ง แล้วก็หลุดไปเองค่ะ ขอให้ติดนะคะได้ลูกสวยๆเนาะ เอาสีเหมือนแม่แต่ว่าหุ่นเหมือนพ่อนะ ประมาณนั้น